สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ วันนี้วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับสถานการณ์ทองคำโลกค่ะ คือมันมีสัญญาณแปลก ๆ นะคะ เหมือนว่าเรากำลังขุดขุดขุดแล้วจะเจอทางตันแล้วหรือเปล่า
ครับผม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยวิทยาศาสตร์ก็กำลังเอ่อเหมือนพยายามจะสร้างทองคำขึ้นมาเองเลยในห้องทดลอง
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า เอ๊ะทำไมราคาทองคำมันพุ่งทำสถิติใหม่ตลอดเลย แต่การผลิตเอ่อมันกลับนิ่ง ๆ นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีในอนาคตเนี่ยอาจจะมาพลิกโฉมความหมายของคำว่าทองคำไปเลยก็ได้
ค่ะ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ชี้ว่าเราอาจจะกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของทองคำกันแล้วจริง ๆ ครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ปัจจุบันเลยนะคะ ราคาทองคำปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย โอ้โห ทะลุ สี่พัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ไปแล้ว สูงเป็นประวัติการณ์เลย
ครับ
แต่พอดิฉันไปดูตัวเลขการผลิตจากเหมืองใหญ่ ๆ อย่างที่เนวาดาหรืออุซเบกิสถานเนี่ย เอ๊ะทำไมตัวเลขมันค่อนข้างนิ่งมาเป็น สิบ ปีแล้วคะ ประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านออนซ์ต่อปี
อืม ครับ
มันเกิดอะไรขึ้น ราคาไปแต่การผลิตไม่มา อันนี้ใช่ไหมคะที่นักวิเคราะห์เริ่มเรียกว่า peak gold
ถูกต้องเลยครับคำว่า peak gold เนี่ยก็คือแนวคิดที่ว่า โลกเราอาจจะผ่านจุดที่สามารถขุดทองคำจากเหมืองธรรมชาติได้ ในปริมาณสูงสุดไปแล้วนะครับ แล้วก็เอ่อต่อจากนี้ไปเนี่ยการผลิตก็อาจจะทรงตัว หรืออาจจะค่อยๆ ลดลงด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอคะ
ครับ ข้อมูลมันชี้แบบนั้นจริง ๆ ครับ คือการผลิตทองคำทั่วโลกไม่ได้เติบโตมาเป็น สิบ ปีแล้ว วนๆ อยู่แถวๆ สามพัน ถึง สามพันสามร้อย ตันต่อปี
อืม
เหมืองใหม่ๆที่เจอก็เล็ก แร่ก็คุณภาพต่ำลง และที่สำคัญคือต้นทุนการขุดมันสูงขึ้นเยอะเลยครับ ทั้งจากราคาพลังงาน ค่าแรง แล้วก็พวกกฎระเบียบสิ่งแวดล้อมที่เข้มขึ้นเรื่อย
เหมือนกับว่าขุดยากขึ้นด้วย แพงขึ้นด้วย แต่ความต้องการซื้อ เออก็ยังอยู่
ๆ ไม่ใช่แค่ยังอยู่ครับ แต่เพิ่มขึ้นด้วย โดยเฉพาะจากฝั่งธนาคารกลางหลาย ๆ ประเทศ อย่างจีน ตุรกี อินเดีย พวกนี้ยังเดินหน้าซื้อทองคำจริงเข้าคลังสำรองเรื่อย ๆ เลยครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ เพื่อกระจายความเสี่ยงจากสกุลเงินหลักๆ ทีนี้มันกลายเป็นว่าอุปสงค์หรือความต้องการซื้อเนี่ยมันสวนทางกับอุปทาน หรือปริมาณทองที่ขุดได้ ซึ่งมันนิ่ง
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ๆ นี่เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เอ่อสถาบันใหญ่อย่าง เจ พี Morgan หรือ Bloomberg Intelligence เขามองว่าราคาอาจจะยังแข็งแกร่งอยู่ อาจจะเคลื่อนไหวในกรอบ สามพันแปดร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ ในอีกสัก สอง ปีข้างหน้าได้ครับ
พอทองธรรมชาติมันเริ่มมีเพดานการผลิตแบบนี้ มันก็สมเหตุสมผลนะคะ ที่คนจะเริ่มมองหาทางเลือกอื่น อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของแนวคิด Gold Lab หรือทองคำจากห้องแลบใช่ไหมคะ เห็นว่ามีสถาบันวิจัยชั้นนำกำลังศึกษาเรื่องนี้กันอยู่
ใช่เลยครับ จริง ๆ แนวคิดเรื่องสร้างทองคำนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ แต่มันใกล้ความจริงมากขึ้นด้วยเทคโนโลยีปัจจุบัน หลักๆ ที่เขาวิจัยกันอยู่มี สอง แนวทางครับ หนึ่ง คือ nuclear transmutation
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือพยายามเปลี่ยนอะตอมของธาตุอื่น ให้เป็นอะตอมของทองคำเอ่อคล้ายๆแร่แปรธาตุสมัยก่อน แต่ใช้เครื่องมือทางนิวเคลียร์ฟิสิกส์ที่ซับซ้อนกว่ามาก
โอ้โห
สอง คือ nanostructure replication อันนี้เหมือนการพิมพ์ หรือประกอบสร้างโครงสร้างอะตอมของทองคำขึ้นมาทีละชั้นเลยครับ ในระดับนาโนเลย
ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะคะ แต่มันจะเป็นไปได้จริงในเชิงพาณิชย์เมื่อไหร่คะ แล้วราคาล่ะคะ มันจะแพงไหม
นักวิทยาศาสตร์หลายคนเขาคาดการณ์ว่าอ่าภายในสัก สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้า หรือราวๆปี สองพันสามสิบห้า ถึง สองพันสี่สิบ เนี่ย เราอาจจะเริ่มเห็นการผลิตทองแลบในระดับอุตสาหกรรมได้จริง
อืม อีกไม่นานเท่าไหร่
ครับ แม้ว่าช่วงแรก ๆ ปริมาณอาจจะยังไม่เยอะนะครับ มันจะคล้ายๆกับเส้นทางของเพชรสังเคราะห์ ที่ก็ใช้เวลาราวๆ ยี่สิบ ปีจากห้องแลบออกมาสู่ตลาดจริง ๆ แต่ต้องย้ำนิดนึงว่าต้นทุนช่วงแรกของการผลิตทองแลบเนี่ยมันจะสูงมากๆครับ อาจจะแพงกว่าทองคำธรรมชาติ ห้าถึงสิบ เท่าเลยทีเดียว
โห แพงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เพราะมันต้องใช้พลังงานมหาศาล แล้วก็เทคโนโลยีควบคุมระดับอะตอมที่แบบละเอียดอ่อนมากๆ
แล้วถ้ามันทำได้จริงนะคะ ตลาดทองคำมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน มันจะเหมือนเพชรไหมคะ ที่มีตลาดเพชรธรรมชาติกับเพชรแลบแยกกันไปเลย
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ ว่าจะเป็นแบบนั้นเลย คือทองคำจากเหมืองเนี่ยอาจจะยิ่งกลายเป็นของหรู ของสะสม ที่มีคุณค่าทางใจ มีความเป็นของแท้จากธรรมชาติ สูงขึ้นไปอีก
ค่ะ
ส่วนทองแลบเนี่ยก็จะเข้ามาตอบโจทย์การใช้งานในภาคอุตสาหกรรม อิเล็กทรอนิกส์ หรือการแพทย์ ที่เขาต้องการแค่คุณสมบัติทางกายภาพของทอง แต่ไม่ได้เน้นเรื่องที่มาหรือคุณค่าทางอารมณ์เท่าไหร่
อ๋อค่ะ
ตลาดก็อาจจะแยกเป็นสองส่วนชัดเจน ซึ่งอันนี้ก็จะนำไปสู่คำถามใหญ่ที่ยังไม่มีใครตอบได้ คือแล้วธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ย เขาจะยอมรับทองแลบเป็นส่วนหนึ่งของทุนสำรองระหว่างประเทศได้ไหม
อืม น่าคิดมากค่ะ แล้วมุมมองนักวิเคราะห์ต่อราคาทองจริงล่ะคะ ในระยะยาวเมื่อมีคู่แข่งที่สร้างได้แบบนี้เข้ามา
ส่วนใหญ่ยังมองบวกกับทองคำจริงนะครับ เพราะเขาเชื่อว่าความหายากโดยธรรมชาติของมัน บวกกับประวัติศาสตร์เป็นพันๆปี ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย หรือเครื่องแสดงความมั่งคั่งเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทองแลบให้ไม่ได้
ค่ะ
ต่อให้ทองแลบจะช่วยลดแรงกดดันด้านอุปทานในภาคอุตสาหกรรมได้ แต่มันอาจจะไม่ได้มาแทนที่บทบาทของทองคำจริง ๆ ในตลาดลงทุน หรือการเก็บสะสมโดยตรง บางสำนักถึงกับมองไปไกลเลยครับว่า ถ้ายอดผลิตจากเหมืองมันลดลงจริง ๆ ตามที่คาดกันเนี่ย ในอีก สิบห้า ปี ราคาอาจจะไต่ระดับไปถึง หกพัน หรือ แปดพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ก็เป็นได้นะครับ
โห โลกของทองคำนี่กำลังจะเปลี่ยนไปอย่างน่าติดตามจริง ๆ นะคะ
ครับ มันคือการเปลี่ยนผ่านจากยุคที่เราต้องขุดหามัน สู่ยุคที่เราอาจจะสร้างมันขึ้นมาได้ สิ่งที่เอ่อน่าขบคิดทิ้งท้ายไว้ก็คือ เมื่อมนุษย์สามารถสร้างทองคำในห้องแลบได้แล้วเนี่ย ปัจจัยเรื่องความหายากหรือ scarcity จะยังคงเป็นตัวกำหนดมูลค่าหลักของมันอยู่หรือเปล่า
อืม
หรือสุดท้ายแล้วแค่มีความบริสุทธิ์หรือ purity ที่เหมือนกันมันก็เพียงพอที่ทำให้คนมองว่ามันมีค่าเท่ากัน
เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะสำหรับวันนี้ข้อมูลเชิงลึกที่เรานำมาฝากกันก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ